เปิดพรมแดน ความรู้วัฒนธรรม ผ่านดนตรี และเสียงเพลงแห่งอาเซียน ในรายการ เพลงดนตรี วิถีอาเซียน aseanmusicways
ฟังที่เคารพนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเพลงดนตรีวิถีอาเซียน aseanmusicways ออกอากาศทาง Thai PBS Podcast www.thaipbspodcast.com ผมอนันต์คงจากคณะดุริยางคศาสตร์มหาวิทยาลัยศิลปากรมาพบปะกับทุกท่านเป็นประจำผ่านเรื่องราวของเสียงเพลงเสียงดนตรีที่เดินทางมาจากภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ดินแดนที่มีความหลากหลายมหัศจรรย์ในทุกมิติไม่ว่าจะเป็นผู้คนชาติพันธุ์ภาษาสังคมเศรษฐกิจการเมืองเทคโนโลยีความเชื่อศาสนาและในความแตกต่างหลากหลายนั้นเราสามารถที่จะเรียนรู้กันอยู่ร่วมกันอย่างสันติได้ครับ บทเพลงโหมโรงเข้ารายการวันนี้ชื่อว่าเพลงนักร้องอย่างเราเสียงขับร้องของคุณเอกพจน์วงนาค เป็นงานเพลงของครูชลธี ธารทองศิลปินแห่งชาติผู้ล่วงลับและผมได้รวบรวมงานของครูชลธีมา บรรจุอยู่ในเพลงดนตรีวิถีอาเซียน ในประเด็นที่ว่าครูชลธีนั้นเป็นนักประพันธ์เพลงที่มีภูมิรู้ในเรื่องของดนตรีไทยดนตรีพื้นบ้านอย่างดียิ่งและได้นำ ท่วงทำนองเพลงไทยจำนวนมากมายเลยครับมาสร้างสรรค์ให้เป็นตัวอย่างของ การทำงานศิลปะที่ยังมี เยื่อใยกับรากเหง้าอยู่นะครับแล้วก็ปรับให้เหมาะสมเพื่อที่จะส่งต่อไปให้คนรุ่นหลังๆได้ชื่นชมมรดกเพลงลูกทุ่ง งานของครู ชลธีที่เดินทางมาถึง EP นี้เป็น EP ที่ 5 นะครับผมได้ มีการเรียบเรียง ชุดเพลงนะครับที่เป็นตัวอักษรนับมาตั้งแต่กอไก่ขอไข่เรื่อยมาจนกระทั่งวันนี้เมื่อเริ่มต้นด้วยนักร้องอย่างเราก็เป็นหมวดนอนหนูครับ ทำนองเพลงของนักร้องอย่างเราถ้าเกิดว่าพูดในมุมของดนตรีไทยก็จะมีเค้าโครงของเพลงมอนดูดาวนะครับแล้วก็มีทำนองอื่นๆที่ ครูชลธีท่านนำมาผสมผสาน พูดถึงเพลงนอนหนูที่ ประทับใจมากที่สุดหนีไม่พ้น บทเพลงนางฟ้ายังอายครับเป็นงานที่ครูชลธี ธารทองได้ พรรณนาความงามของหญิงสาวคนหนึ่งที่มีสวดทรงองค์เอวที่ใช้ภาษา ค่อนข้างจะเป็นภาษาเปรียบเทียบนะเป็นโวหารที่น่าสนใจแล้วก็ ทำนองเพลงที่ใช้ในนางฟ้ายังอายนั่นคือเพลงแขกขาวสองชั้นเพลงนี้ ครูหลวงประดิษฐ์ไพเราะสอนศิลปะบรรเลงท่านได้นำไปขยายเป็นเพลงเถานะครับก็เป็นเพลงไทยเดิมที่นิยมกันทั่วไป ผู้ที่ขับร้องบันทึกเสียงนางฟ้ายังอายต้นฉบับนั้นคือพี่เป้าสายันสัญญาและหลังจากความสำเร็จของนางฟ้ายังอายบทเพลงนี้ก็ถูก cover โดยนักร้องลูกทุ่งอีกมากมาย วันนี้จะนำเสียงของสายันสัญญาครับ มาฝากทุกท่านกับบทเพลงอมตะของครูชลธี ธารทองเพลงนี้ นางฟ้ายังอาย
โอ้ยอดกัลยา
เพลงดนตรี วิถีอาเซียน aseanmusicways
นางฟ้ายังอายอีกหนึ่งผลงานเพลงที่โดดเด่นมากของครูชลธี ธารทองขับร้องบันทึกเสียงโดยสายันสัญญา ท่วงทำนองต้นฉบับของเพลงนี้คือแขกขาวสองชั้นนะครับ มีเพลงที่เติบโตต่อจากเพลงนางฟ้ายังอายชื่อว่าเพลงไม่อายนางฟ้าเป็นการขับร้องตัดพ้อต่อว่ากันระหว่างเสรีรุ่งสว่างกับเพ็ญนภามุกดามาศ ทำนองเพลงยังเป็นแขกขาวสองชั้นอยู่เราจะรับฟังต่อเนื่องในช่วงนี้ครับไม่อายนางฟ้า นางฟ้ายังอายสู่ไม่อายนางฟ้าเสรีรุ่งสว่างและเพ็ญนภามุกดามาศท่วงทำนองเดิมที่ครูชลธี ธารทองท่านใช้ในการสร้างสรรค์คือเพลงแขกขาวสองชั้นครับ พูดถึงเพลงที่มีคำว่านางฟ้านะครับก็น่าสนใจอีกแล้วนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้หมวดทอทหารเทวดาเพลงชลธี ธารทองแต่งเพลงเทพธิดาเอาไว้เยอะ วันนี้มาต่อกันที่นางฟ้านะครับก็ยังมีเพลงนางฟ้าสีขาวซึ่งอยากจะเปิดให้ท่านฟังในช่วงต่อไปโดยที่ครูชลธีนำทำนองเพลงฝรั่งควงสองชั้นซึ่งอยู่ในการแสดงโขนนะครับเป็นบทที่ค่อนข้างจะมีความฮึกฮักมีความกล้าหาญนะครับอยู่ในบทเพลงฝรั่งควงแต่สิ่งที่คุณเสรีรุ่งสว่างจะถ่ายทอดในงานของ ครูชลธีอันนี้ก็ค่อนข้างจะอ่อนโยนขึ้นนะครับแล้วก็เป็นการจีบนางฟ้าที่แต่งชุดขาว คงไม่ต้องบอกนะครับว่าอาชีพอะไรที่นางฟ้าชุดขาว เพลงชื่อว่านางฟ้าสีขาวเสรีรุ่งสว่างจากทำนองเดิมฝรั่งควงอยู่ในอัลบั้ม
aseanmusicways
เพลงนางฟ้าสีขาวเสียงขับร้องของคุณเสรีรุ่งสว่างจากท่วงทำนองเดิมฝรั่งควงสองชั้นซึ่งครูชลธี ธารทองใช้เป็นฐานในการสร้างสรรค์ จากหมวดนางฟ้า จะไปอีกหนึ่งนอนหนูนะครับคือหมวดน้ำตา น้ำตาที่โด่งดังที่สุดในกลุ่มน้ำตาใดๆก็คือน้ำตาอีสาน ความทุกข์ของพี่น้องในภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่ครูชลธี ส่งให้พี่เป้าสายันสัญญาขับร้องบันทึกเสียงเอาไว้ในยุคแรกๆ ท่วงทำนองที่เป็นหลักของน้ำตาอีสานนั้น เป็นเพลงไทยสำเนียงพม่ามอญอัตราสองชั้นมีความโศกเศร้านะครับชื่อว่าเพลงพม่าแปลงซึ่งบางคนจะเรียกว่าเพลงมะตะแบ เพลงนี้ปรากฏอยู่ในละครร้องของ กรมพระนราตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5และดร.อุทิศนาคสวัสดิ์เคยได้นำเพลงพม่าแปลงสองชั้นมาแต่งเป็นเพลงเถานะครับคือขยายเป็นอัตรา3ชั้นและตัดลงเป็นชั้นเดียวให้ครบเป็นเพลงเถา ทำนองเดิมของพม่าแปลงนั้นก็เป็นที่ติดหูของคนนะครับ น้อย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  น้อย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 อันนี้พอกลายมาเป็น บทเพลงสร้างสรรค์ใหม่จะมีทั้งใน ลูกกรุงลูกทุ่งนะครับลูกกรุงที่ดังมากๆอยู่ในละครดัชนีนาง เป็นเพลงเดือนต่ำดาวตก คุณธนงศักดิ์ภักดีเทวาร้องเพราะมากนะครับแล้วก็มีเพลงจำพรากนะครับซึ่งสร้างชื่อเสียงให้กับคุณชรินทร์นันทนาครคุณหยาดนภาลัยนะครับ ฝั่งของ ลูกทุ่งนอกจากน้ำตาอีสานที่เราจะฟังนี้ก็ยังมีหลวงปู่ทวดเหยียบใจ โรมศรีธรรมราชขับร้องบันทึกเสียงชีวิตสาริกานะครับสาริกากิ่งทองขับร้องบันทึกเสียงหนุ่มทุ่งกระโจมทองงานของครูชลธี ธารทองเหมือนกันรอใจเย็นๆนะครับไปหมวดหอหีบเราจะได้ฟังเสียงของคุณเสรีรุ่งสว่างแน่นอนแล้วก็มีเพลงแก้ด้วยนะครับคือสาวเพชรบุรีซึ่งก็เป็นทำนองเพลงพม่าแปลงนี่แหละนะครับนอกจากนี้ยังมีงานของคุณโคสิทธิ์นพคุณ เพลงอนิจจาอีกเพลงหนึ่ง แต่ว่าถึงเวลานะครับที่เราจะมาฟังการสาธยายถึงความทุกข์ของคนอีสานซึ่งส่งผล ในการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตมากมายเลยทีเดียวบทเพลงน้ำตาอีสานเสียงขับร้องของสายันสัญญาครับ
วิถีอาเซียน aseanmusicways
เพลงน้ำตาอีสานสายันสัญญาขับร้องบันทึกเสียงเอาไว้ตั้งแต่ยุคแรกๆที่เข้าวงการ ครูชลธี ธารทองใช้ทำนองเพลงพม่าแปลงสองชั้นมาเป็นโครงสร้างในการประพันธ์คำร้องนะครับ ต่อจากภาคอีสานลงไปที่ภาคใต้ความทุกข์ของคนใต้จะถูกรายงานโดยสายันสัญญาในรูปแบบของการร้องแหล่นะครับก็เป็นเพลงพื้นบ้านอีกแนวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆจากน้ำตา ชาวใต้ขอแถมอีกเพลงหนึ่งคือน้ำตาสาวเพชรบูรณ์ คราวนี้เป็นเสียงของคุณยุ้ยญาติเยอะนะครับซึ่งเธอขับร้อง โต้กับเสรีรุ่งสว่างซึ่งจะร้องเพลงหนุ่มเพชรบูรณ์ใจเย็นๆรอหมวดหอหีบก็แล้วกันแต่ว่ายุ้ยญาติเยอะจะร้องด้วยทำนองเพลงสาลิกาแก้วกับเพลงลาวแผ่นน้อยนะครับเอามาบวกกันในเพลงน้ำตาสาวเพชรบูรณ์ ขอเชิญรับฟังต่อเนื่องกัน2เพลงครับน้ำตาชาวใต้เป็นทำนองแหล่โดยสายันสัญญาและน้ำตาสาวเพชรบูรณ์ทำนองสาลิกาแก้วและลาวแผ่นน้อยโดยคุณยุ้ยญาติเยอะครับ ญาติเยอะครูชลธี ธารทองนำทำนองเพลงสาลิกาแก้วและเพลงลาวแผ่นน้อยมาใช้ในการสร้างสรรค์บทเพลงที่เพิ่งจบลงไปนี้นะครับ จากน้ำตาที่ระบุเป็นภูมิภาคเป็นตัวจังหวัดคราวนี้จะมาเป็นน้ำตาของ อาชีพที่หดหู่มากๆก็คือบ่อยกับหางเครื่องนะครับ น้ำตาบ่อยครูชลธี นำเพลงแขกสาหร่ายสองชั้นท่อน3มาเป็นโครงสร้างในการประพันธ์แล้วก็ผู้ที่บันทึกเสียงยุคแรกนั่นก็คือคุณพรชัยพรหมบัญชาเป็นนักร้องเสียงสูงไพเราะมากๆนะครับก็น่าเสียดายที่งานไม่ค่อยปรากฏมากเท่าไหร่แต่ว่าในยุคหลังนี่มีคนเอาน้ำตาบ่อยไปร้อง cover รวมไปถึงร้องประกวดกันเยอะเลยแล้วจริงๆตามขนบนะครับก็คือมักจะต้องต่อด้วยฝ่ายหญิงร้องเพลง Partner เบอร์ 5เพราะว่าเนื้อหา
หา น้ำตาไหลคลอทิ้งห่อส้มตำ จากไปไม่มีคำลาคำบอกลาไม่มีเพียงคำ ใจช่างดำนักหนา มาอยู่เป็นขวัญใจชาวบ้านดีกว่าเป็นของเด่นคนร วย
เพลงน้ำตาหางเครื่องและก่อนหน้านี้พรชัยพรหมบัญชาขับร้องบทเพลงน้ำตาบ่อย ก็ขออนุญาตพักเพลงพาร์ทเนอร์เบอร์5เอาไว้ในหมวดพอพานแล้วกันนะครับ เราเดินหน้าที่นอนหนูและยังเป็นเรื่องของน้ำอยู่คราวนี้เป็นน้ำสังหลั่งน้ำตารินนะครับก็เป็นความทุกโศกของ ฝ่ายชายในงานวิวามงคลของคนรักเดิมของเขา ยอดรักสลักใจขับร้องเพลงนี้โดยในแผ่นต้นฉบับยังใช้ชื่อว่ายอดรักลูกพิจิตรอยู่นะครับเป็นช่วงต้นๆที่เข้ามาสู่วงการดนตรีลูกทุ่งและครูชลธี ธารทองก็ได้มีโอกาส นำเพลงนี้มาให้ยอดรักลูกพิจิตรขับร้องบันทึกเป็นแผ่นเอาไว้ ทำนองเดิมของน้ำสังหลั่งน้ำตารินเป็นทำนองเพลงแขกปัตตานีทำนองเดียวกันครับที่เราได้ยินในน้ำตาหางเครื่องสักครู่นี้นะครับ มารับฟังน้ำสังหลั่งน้ำตารินในช่วงต่อไปนี้นะครับยอดรักสลักใจทำนองเพลงเดิมแขกปัตตานีครับ ต่อไปเป็นหมวดบอใบไม้บ้างนะครับบอใบไม้มีอยู่2เพลงเพราะฉะนั้นก็น่าจะไปถึงตอนจบรายการวันนี้เลยจะเริ่มต้นด้วยบุญคุณข้าวแกงขับร้องโดยคุณนาคราชฐานทองมาจากทำนองเดิมสีนวลสองชั้นอันที่จริงแล้วต้องหมายเหตุว่ายอดรักสลักใจเคยบันทึกเสียงเพลงนี้ก่อนแต่ว่าหาต้นฉบับไม่ได้เพราะฉะนั้นก็จะมาฟังนาคราชฐานทองสาธยายถึง บุญคุณข้าวแกงที่มีต่อชนชั้นกันมาชีพนะครับหาเช้ากินค่ำแล้วก็อยู่ได้ด้วยข้าวแกงสตรีทฟู้ดนี่แหละ และปิดท้ายครับวันนี้กับเสรีรุ่งสว่างบทเพลงแบ่งบุญให้พี่บ้างทำนองเดิมคือทยอยยวนสองชั้น และเราจะ มาพบกับ อัจฉริยภาพของครูชลธี ธารทองเทวดาเพลงใน EP ต่อไปวันนี้ล่ำลากันด้วยบุญคุณข้าวแกงและแบ่งบุญให้พี่บ้างสวัสดีครับ
ข้าวแกง
คนจนพอมีแรงกินแถมยังอร่อยลิ้น ลูกค้ารอคอยก็แม่ค้า ยิ้มมาบ่อยบ่อยหยอดยิ้มทยอยแกงเลยอร่อยถูกใจ ผู้คนยากจนดิ้นรนเต็มแรงถุงเงินแห้งแล้งหมดแล้วคนไทยตื่นเช้ามา สู้งานวันใหม่ต่อลมหายใจด้วยแกงไก่ผัดพะแนง เกิดเป็นคนเดินดินกินข้าวแกงทุกคน ก่อนจะเป็นนายพลทุกคนก็กินข้าวแกงรัฐมนตรีและเศรษฐี ตีนแดงบุญคุณข้าวแกงพาขึ้นตำแหน่งงานการ เลิกงานกลับบ้านโรยแรงแวะร้านน้องแดงแก้หิวสองจานข้าวแกงร้านนี้รสดีมา นานอร่อยทุกจานเพราะรอยยิ้มหวานแม่ค้า
หาบุญจากวัด ไม้ของขัดคอพี่แบ่งบุญบ้าง แค่ห่างห่างไม้คานยังดีวันพระทุกที จะเก็บดอกรักเฝ้า รอแม้บุญมีพอจะขอคนสวยแต่งงาน
เพลงดนตรี วิถีอาเซียน aseanmusicways